ตอนนี้เราอยู่ในสายกับน้าค่อมชวนชื่นนะฮะก็คือเป็นรายล่าสุดเหมือนกันที่เพิ่งจะเข้าสู่โรงพยาบาลวันนี้นะสวัสดีน้าค่อมครับ
สวัสดีครับ
น้าค่อมผมเหี่ยวนะ
เหยี่ยวของผม
<laughs> น้าค่อมโอเคไหมตอนนี้สบายดีไหมฮะ
โอเคสวัสดีครับ
อาการนะเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ไม่มีอะไรเลยปกติมาก
ครับผมแล้วมีไข้หรือมีปวดเมื่อยตามตัวไหมฮะ
ไม่มีไข้
ไม่มีไข้นะ แล้วปวดเมื่อยตามตัวบ้างไหมครับ
ไม่มีไข้ไม่มีไอ
อ๋อไอมีนะ
ไอไม่มี
อ๋อไม่มีนะ
มีนิดเดียว
แล้วปวดเมื่อยตามตัวแล้วฮะ
มีนิดหน่อย
ตาแดงไหม
ไม่แดง
ไม่แดงนะ
ผื่นขึ้น
อะไรนะอาจารย์
แต่คุณต้องไปหาหมอนะเลิกรายการแล้วคุณต้องไปหาหมอแล้วกันชัยคุณไอดังมาก
ผื่นขึ้นเมียไง
ฮะ
ผมสำลักน้ำลาย น้าค่อมก็อย่าอย่างนี้ดิ
เหรอ
น้าค่อมตอนนี้น้าค่อมกังวลใจไหมน้าค่อมตอนนี้น้าค่อมป่วยเป็นอะไรบ้างตอนนี้โรคประจำตัวน้าค่อมอ่ะ
ก็เป็นเบาหวาน เป็นความดันเส้นเลือดสมองตีบ
สามอย่าง
จ้ะ
ปรึกษาคุณหมอแล้วใช่ไหมฮะ
จ้ะ
คุณหมอว่ายังไงบ้างครับ
เพราะคุณหมอสินแพทย์เนี่ยเขาดูแลเรามาตั้งแต่เราเป็นแล้วไง ใช่
แล้วตอนนี้ในเรื่องของโควิดเนี่ยคุณหมอให้ข้อมูลอะไรยังไงบ้างไหมครับเรื่องของผลกระทบต่างๆนานากับโรคประจำตัวที่เราเป็นอยู่
ยังให้กินยาปกติเหมือนเดิม
อ๋อให้กินยาปกติแต่ยังไม่ได้ให้ยาเกี่ยวกับเรื่องราวของโควิดถูกไหมฮะ
ยัง
น้าค่อมน่าจะได้รับเชื้อจากคุณบอล
ใช่ครับ
แล้วแจ๊สก็น่าจะได้มาเหมือนกันถูกไหมฮะ
ได้จากบอลหมด
แล้วตั๊กเติ๊กบริบูรณ์อะไรต่างๆนานามีติดไหมฮะ
ไอ้ตั๊กหน้าติดแต่ไอ้ตั๊กไม่ติดเป็นไปได้ยังไงไม่รู้
ไอ้ตั๊กหน้าติดแต่ไม่ติด เนี่ยอาจารย์อย่างเงี้ยมันแปลกนะ คือบางคนไม่ติดถึงอยู่ใกล้กันตลอดเวลาเนี่ยฮะ
คือก็อยู่ในกลุ่มเนี่ยที่ความเสี่ยงเนี่ย ส่วนใหญ่ก็มีโอกาสที่จะติดได้ นะครับแต่สิ่งที่สำหรับน้าค่อมเนี่ยนะฮะ
ครับ
ไม่ทราบว่าน้าค่อมเนี่ยตั้งแต่ตรวจว่ามีเชื้อบวกจนถึงวันนี้เนี่ยกี่วันแล้วครับ
อ๋อ
กี่วันนะครับ
3 วันแล้ว
อ๋อ3 วันจริงๆแล้วเนี่ยอย่างนี้นะฮะ น้าค่อมเนี่ยมีโรคประจำตัวเนี่ยมีโอกาสโรคจะรุนแรงได้แต่ไม่ได้แปลว่ารุนแรงทุกคน นะครับ ถ้าเรา ตรวจเจอวันไหนไปจนกระทั่งถึงครบ7 วันเนี่ยนะครับแล้วหลัง7 วันแล้วเนี่ยเรายังไม่ค่อยมีอาการรุนแรงเนี่ยก็แปลได้ว่าน้าค่อมไม่น่าจะมีปัญหารุนแรง ฮะ7 วันฮะ7 วันแรกเนี่ยนะครับ
7 วันแล้ว
ครับ
ครับ
คุณหมอมีกำชับอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ น้าค่อมครับ
คุณหมอยังเดี๋ยวต้องเจาะเลือดก่อน
เจาะเลือดกันแต่น้าค่อมก็คุมน้ำตาลคุมอะไรอยู่ตลอดมีฉีดอินซูลินมีอะไรไหมฮะ
คุม ไม่มีกินแต่ยา
มีแต่ยาที่กินนะ
กินแต่ยากินแต่ยา
โอเคแต่ธรรมดาแล้วน้าค่อมเนี่ยเท่าที่ทราบมาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยออกไปไหนอยู่แล้วแล้วก็ระวังตัวตลอดเวลาบางทีไปถ่ายรายการก็ใส่แมสใส่อะไรตลอดเวลาถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็ยังพลาด ถือว่าพลาดอย่างนี้
มันมาเร็วกว่าคุณกระชัย
คือมันเป็นเรื่องที่มันหลบเลี่ยงไม่ได้
ใช่
เนี่ยฮะอาจารย์
คืออันนี้คงจะติดมาจากลักษณะงาน
ครับ
ลักษณะงานเนี่ยมีความจำเป็นอย่างยิ่งเลยถ้าลักษณะงานเนี่ยที่ต้องเกี่ยวข้องกับคนเยอะๆถ้าเปิดทำงานคนเดียวอะไรคนเดียวเนี่ยโอกาสติดเนี่ยน้อยแต่ว่าพอโอเคไป คนเยอะๆแล้วเวลาอย่างเช่นน้าค่อม เวลาถ้าเผื่อจะทำงาน
ครับ
อะไรเนี่ย ถ้าใส่แมสแล้วรู้สึกจะไม่ค่อยตลกนะฮะ
ครับ
ผมว่านะฮะความตลกมันหายไปหมดเลยนะ
ก็ต้องเปิดเวลาทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ
น้าค่อมครับตอนนี้เนี่ยคนก็กำลังกลับบ้านกันช่วงสงกรานต์มีอะไรอยากจะฝากบอกไหมฮะน้าค่อม
ก็กลับบ้านนะกลับได้ครับแต่กาดจะตกมันน่ากลัวมากนะมันติดแต่แป๊บเดียวมันติดเลยนะมันไวมาก ขอร้องนะครับให้ระวังไว้ด้วย แมสจะใส่ไว้ตลอดอย่าปล่อย น้ำยาล้างมือก็ต้องมีเอาไว้
ครับ
ถ้าเป็นไปได้ไม่ต้องไปดีกว่าครับ ปีหน้าค่อยไปดิ
ดีครับ
ปีหน้าค่อยไปเนี่ยอันนี้ก็
ปีหน้าค่อยไปก็ได้
ถือเป็นเรื่องที่ชัดเจนเหมือนกัน
ปีนี้มันแรงขนาดนี้อยากให้อยู่กับบ้านครับ
ครับผมแล้วค่อมอยากจะฝากอะไรให้กับแฟนๆคนไทยไหมว่าตัวเองตอนนี้
จ้ะ
happy สบายดียังโอเคยังแข็งแรงยังสู้กับมันได้อยู่
สบายดีครับไอ้สัตว์
ขอบคุณครับน้าค่อม โอ้ย
สะใจไหม
เดี๋ยวก่อน ขอบคุณครับน้าค่อมครับ
ขอบคุณครับ
โอเคขอให้หายเร็วๆนะฮะ
ผม